สวัสดีครับ พบกับช่องความรู้ฟรีใน YouTube นะครับ แล้วก็ Facebook ในกลุ่ม ตะลุยโจทย์เพื่อสอบเข้าม หนึ่งทับ O-net ป หก ความรู้ฟรีด้วยนะครับ วันนี้ครับเราจะมาเฉลยข้อสอบ O-net ป หก ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ข้อ เจ็ด กันนะครับ เขาบอกว่าแขเนี่ยครับขับรถไปบ้านขวัญนะครับ โดยเริ่มออกเดินทางเนี่ยครับเวลา แปดจุดสามศูนย์ น หรือว่า แปดโมงครึ่งนั่นเองครับ จากนั้นออกเดินทางไปได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีครับ เขาก็หยุดพักเติมน้ำมันแล้วก็ซื้อของนะครับ จากนั้นครับ เดินไปต่ออีกครับ เดินทางไปต่อ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นาทีจนถึงบ้านขวัญ เวลา สิบสามจุดหนึ่งห้า นาฬิกานะครับ ก็ถามว่า หยุดพักซื้อของและเติมน้ำมันเนี่ยครับ จะเป็นคิดเป็นเวลากี่นาทีนะครับ อ่ะ วิธีการนะครับก็คือให้เราครับนำออกตั้งแต่แรกครับก็คือ แปดโมงครึ่งเนาะนะครับ ซึ่งให้เราแปลง หนึ่งร้อยยี่สิบสอง นาทีตรงนี้ครับ แปลงไปเป็นชั่วโมงก่อนนะครับ มันคือหนึ่ง โทษครับ สองชั่วโมงใช่ไหมครับ มันคือ สองชั่วโมงสองนาทีส่วนเราก็เดินทางไปต่ออีกนะครับ ก็คือตรงนี้ครับ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นาที มันคือ สองชั่วโมง กับ แปด นาทีใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นครับ เมื่อเรานำ สองชั่วโมงสองนาที มาบวกกับ สองชั่วโมงแปด นาทีตรงนี้ครับมันจะได้เป็น สี่ชั่วโมงสิบ นาทีใช่ไหมครับ อ่ะ ซึ่งเป็น สี่ชั่วโมงสิบ นาที เพราะฉะนั้นครับ เริ่มเดินทางตอน แปดโมงสามสิบ นาทีเนาะ ให้เรานำไปบวกกับ สี่ชั่วโมงสิบ นาที มันจะได้เป็น สิบสอง จุด จุดเท่าไหร่ครับ จุดสี่ศูนย์ เพราะฉะนั้นครับ ถ้าเกิดเราถ้าเกิดแขนเนี่ยครับ เขาไม่ได้แวะเลย เขาจะเดินทางไปถึงบ้านขวัญ เวลาเที่ยง สี่สิบ นาที แต่ทีนี้เขาแวะ เราไม่รู้กี่นาที โจทย์เขาถามเวลาที่แวะนี่แหละครับ เพราะฉะนั้นครับ ให้เรานำเวลาที่ถึงบ้านขวัญ ก็คือบ่ายโมงสิบห้านาทีใช่ไหมครับ สิบสามนาฬิกาสิบห้านาที ไปลบกับเวลาที่เดินทางที่เขาไม่ได้แวะเลยก็คือ สิบสองนาฬิกาสี่สิบนาที เราจะได้รู้ครับว่าเขาแวะเนี่ยครับ กี่นาที เราลบกันนะครับ อ่ะ ตรงนี้ครับก็ขอยืมมาหนึ่งเนาะแต่ขอยืมมาหนึ่งไม่ใช่ร้อยนะครับ ต้องเป็นหกสิบใช่ไหมครับ เพราะว่าหนึ่งชั่วโมงมีหกสิบนาที เวลาเราบวกกันครับ มันก็จะได้เป็น สิบสามจุด เจ็ดห้า ใช่ไหมครับ ลบกับ สิบสองจุดสี่ศูนย์ ซึ่งเมื่อเราลบกันแล้วครับ มันจะได้เป็น เอิ่ม สามสิบห้า ใช่ไหมครับ อันนี้ขอโทษทีนะครับ อันนี้ต้องเป็นเลขสองเนาะ ต้องเป็น สิบสองจุดเจ็ดห้า ใช่ไหมครับ อ่า จะได้เป็นศูนย์ เพราะฉะนั้นเราสามารถรู้ได้เลยครับว่า แขเนี่ยครับ ใช้เวลาหยุดพัก สามสิบห้า นาที เพราะฉะนั้นสามารถสรุปตอบเลยครับว่า สามสิบห้า นาที เพราะฉะนั้นครับ เราก็ตอบข้อที่ หนึ่งได้เลยนะครับ สามสิบห้า นาที ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืม กดติดตาม YouTube ช่องความรู้ฟรี แล้วก็ Facebook ที่เป็นกลุ่มของผมนะครับ จะมีอยู่ด้วยกันสองกลุ่ม ก็คือเนื้อหาคณิตศาสตร์ความรู้ฟรี กับตะลุยโจทย์เพื่อสอบเข้าม หนึ่ง ทับ O-net ป หก ความรู้ฟรี นะครับ ก็ฝากติดตามทั้งสามอย่างเลยนะครับ สวัสดีครับ